ไม่อะ ปัญหาเยอะเหรอวะฮะ มาไอสัตว์ กูมาแก้แค้นพวกมึงละ เป็นเหี้ยอะไรยิงไม่ตายไอ้ควายฮะไอสัตว์พ่อเป็นคนเหล็กอะฮะฮะ ตายดิเหี้ย เออนี่ก็ตายแล้ว มึงเอาเหรอฮะ จะไฟใช่ป่ะ ไอสัตว์ยิงเกรงใจยศกูด้วย ไม่มีความเกรงใจยศเลย อ้าวดี ดูความเร็ว เติมทำไมเปลี่ยนปืนเร็ว ไอ้เหี้ยยิงไม่ออก Double kill 10 แม็กต่อ1ตัวไอสัตว์รู้จักเปล่า เก๋าเหรอ เก๋าบอเก๋าเหรอตายไป เก๋าเหรอเก๋าเก๋าดิเอ้ย เอาดิไอ้สัตว์เอาดิ เถอะ กาก ดูการควง ปุ๊บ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  ไม่ได้พูดไม่ได้เกิดเดี๋ยวพวกมึงอะเอ้ย เอ้ยดูนี่ เถอะออน ไอ้เหี้ย ปล่อยตัวดิ เด็กๆเฮ้ยปืนโอเค ครึ่งครึ่งครึ่ง ปืนดิ ไอสัตว์มีคนเหี้ยอะไรด้วยเนี่ย มันคือปีกอะไรวะ ไอ้เหี้ยไม่ได้ยิง เอาเหรอ ออน ไอ้เหี้ยยิงคนเดียวเลยสัตว์ เป็นไงดูการยิงปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ สดชื่น สวัสดี ไปไหนกันหมดวะไอ้ควาย ไม่เกิดเลยไงวะฮะ อ้าวเหี้ยตาย โอ้ยเหี้ยมึงบ้างเลยนะเว้ยเกรงใจยศกูด้วย เหี้ยยิงไม่โดน ตายสัตว์ ล้มไปดิ เถอะ ไหนวะ ล้มเลยล้มล้ม อ๋อเหี้ยนี่อะไรเนี่ยตาย ขอเก็บไปยืมลูกปืน เอาเหรอ ไหนวะ หัวแตกไอ้เหี้ยใครยิงกูวะเนี่ยไอ้สัตว์แม่งอย่าให้รู้นะมึง เย็ดแม่ปาระเบิดใส่กู เออเฮ้ย จะเก็บปืนเหรอน้อง ข้ามศพพี่ไปก่อน ปืนเหี้ยอะไรวะมีปีกด้วยไอ้สัตว์ เย็ดเคตาย ปัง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  ปืนเป็นเหี้ยอะไรวะยิงไม่ออก เอาเหรอ เฮ้ย สดชื่นดิ เฮ้ยตาย กูตาย ไอ้เหี้ยอลิซาจาก God Eater นมใหญ่ด้วย มึงกลับอนิเมะมึงไปเลยนะอีดอก เล่นเก่งเกินไม่ได้ยิง ไอ้เหี้ยไม่ตายเลือดมึงเท่าไหร่วะเนี่ย รวย ยิงไม่ตาย กา กูก็ได้หมดแหละมาเถอะมาสิมา ตายสัตว์มาเลย ตายมาเด้อ เอาเด้อเอาเหรอ จับไฟเหรอ ปืนห่ายิงเป็นลูกหัวใจไอ้สัตว์ เอฟเฟกต์มึงบังจอกูเหลือเกิน มองห่าอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ยไหนวะ ตายครับกีกาก เอาเหรอเด็ดเอ้ย จับไฟเหรอให้ดูความคมโดคมยิ่งกว่ามีดคมยิ่งกว่ามีดคมยิ่งกว่ามีด กลับก่อนไอ้เหี้ยลูกหมด เติมลูกแป๊บโอ้ยเย็นแม่ระเบิด เหี้ยตายเลยสัตว์มึงก็ปาแม่นเหลือเกินนี่ฮะ มาเว้ยมาเว้ย ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนโอ้ยยิง100 ตัวเลย เหี้ยแค่ ตายจ้ะ อ๋อไอ้เหี้ยลูกหมดนี่มัน เอ้า มาเจอบึกอีกแหละ กูก็ยิงอยู่ตั้งนานว่าทำไมไม่ออกสักที มาแล้วพี่นนท์ เอาเหรอ ไอสัตว์ไอ้ตายแล้วแม่ง โอ้ เว้น กระจอกเทม โอ้โหได้เหี้ยอะไรเต็มเลยของรางวัลอ้าวอะไรวะยศขีดแล้วโอ้ไม่เท่เลยเดี๋ยวไปสมัครใหม่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ Point Blank นะครับเอาไว้มาสนุกด้วยกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดติดตามด้วยกันนะจ๊ะ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่ บาย ซอมบี้กันรู้สึกว่าจะมีคนเป็นซอมบี้นะเนี่ยใครเป็นวะอุ้ยเฮียกูไม่ได้เป็นใครเป็นซอมบี้วะขึ้นไปเร็ว มึงขึ้นไปเอ้าขบวนเป็นอะ เอามึงขึ้นไปดิ